J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะอ่าวันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะลูก จะเป็นหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของอะไรอ่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนตามสัญญานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของอะไรไปแล้วลูก เรื่องของการทบทวนการบวกลบคูณและการหารใช่ไหมคะ บวกทำให้เพิ่มขึ้นอ่ะลบทำให้น้อยลงมา การคูณเป็นการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกัน ถูกไหมลูก ส่วนการหารเป็นการนับลดครั้งละเท่าๆกันนะคะ สำหรับวันนี้เรามาดูเอ๊ะแล้วการบวกลบคูณหารระคนเขาคืออะไร เรามาดูเลยนะคะ จากในหนังสือเห็นไหมลูกในหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูกมาดูเลยนะคะ ตัวอย่างเขาให้มามี สิบแปด บวก สิบสี่ ลบ ห้า คูณ หก เท่ากับกอไก่ จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดคุณครูก็บอกเด็กนักเรียนสองคนอ้าวเด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยค่ะว่าประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มาเนี่ยจะต้องได้คำตอบเท่าไหร่ เด็กคนที่หนึ่งก็จะเป็นเด็กผู้ชายก็จะบอกว่า โอ้เราหาคำตอบแบบนี้หนึ่งหาผลบวกของสิบแปดบวกกับสิบสี่จะได้สามสิบสอง สองจากนั้นเราจะหาผลคูณของห้ากับหกเอามาคูณกันจะได้สามสิบ ขั้นตอนที่สามดังนั้นเราจะหาผลลบของสามสิบสองกับสามสิบก็คือเอาสามสิบสองตั้งลบด้วยสามสิบเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือสองนั่นเอง เด็กผู้ชายเขาก็บอกมาแบบนี้นะคะขณะเดียวกันเด็กผู้หญิงก็บอกว่า ไม่ใช่สิฉันน่ะหาได้แบบนี้นะเธอ ขั้นตอนแรกหาผลบวกของสิบแปดกับสิบสี่ก่อนจะได้สามสิบสองพอมาตอนที่สองนะเธอฉันก็จะเอา อ่า หาผลลบของสามสิบสองลบกับห้าก็จะได้ยี่สิบเจ็ด จากนั้นฉันก็จะนำผลคูณของยี่สิบเจ็ดไปคูณกับหกจะได้ยี่สิบเจ็ดคูณหกคำตอบของฉันก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสองนะเธอ เอาละสิจะเชื่อใครดีนะ ระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สองอ่าเด็กๆจะเชื่อใครดีคนที่หนึ่งได้คำตอบแค่สองแต่คนที่สองน่ะได้คำตอบตั้งหนึ่งร้อยหกสิบสองแน่ อ้าวคำตอบของนักเรียนทั้งสองคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีนะคะเราจะมีวิธีเพราะถ้าเกิดเราไม่มีวิธีที่ถูกต้องสองคนเป็นยังไงลูกทะเลาะกันใช่ไหมคะสองคนต้องทะเลาะกันแน่ๆเลยดังนั้นเราก็ต้องมาดูเลยนะคะ วิธีการหาคำตอบ ของจำนวนที่มากกว่าสองจำนวนขึ้นไป ควรจะใช้เครื่องหมายวงเล็บ เพื่อจัดกลุ่มการหาคำตอบนี่เห็นไหมคะวิธีการควรจะใช้เครื่องหมายวงเล็บเพื่อจัดกลุ่มการหาคำตอบดังนั้นสิบแปดบวกสิบสี่ลบห้าคูณหกก็ควรจะเป็นวงเล็บ ภายในวงเล็บวงเล็บเปิดนะคะอันนี้เขาเรียกวงเล็บเปิดนะลูกวงเล็บเปิดสิบแปดบวกสิบสี่วงเล็บปิด ลบด้วยวงเล็บเปิดห้าคูณกับหกแล้วก็มีวงเล็บปิด ดังนั้นสิบแปดบวกสิบสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง นำไปลบกับห้าคูณหกได้สามสิบ สามสิบสองลบสามสิบจึงมีค่าเท่ากับสอง นี่จะเป็นวิธีในการหาคำตอบนะคะสามสิบสองลบสามสิบจึงมีค่าเท่ากับสอง ขั้นตอนนี้มีใครสงสัยไหมคะขั้นตอนนี้มีใครสงสัยไหม มีใครไม่เข้าใจไหมคะ อ่าเงียบยังไม่มีใช่ไหมลูกอ่ะมาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยเจ็ดสิบสอง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะคุณครูบอกว่าเด็กๆคะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคุณครูมีตัวอย่างมาให้วงเล็บสี่คูณแปดลบกับสามสิบเท่ากับสอเสือ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมหาคำตอบในวงเล็บก่อน ทำยังไงลูกก็จะต้องนำภายในวงเล็บที่มีสี่คูณกับแปดนะคะมีวงเล็บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลบกับสามสิบสอง สี่คูณแปดได้สามสิบสองใช่ไหมลูกแล้วก็ลบกับสามสิบดังนั้นคำตอบจึงเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสี่วงเล็บสี่คูณแปดลบด้วยสามสิบ ผลที่ได้ก็คือสองนั่นเองนะคะผลที่ได้ก็คือสอง เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด ลองทบทวนนะคะลองทบทวนและลองปฏิบัติเพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์ของเรายิ่งปฏิบัติยิ่งได้กำไรยิ่งได้ความรอบรู้นะคะฝึกทักษะในการคิดในการปฏิบัติในการโอ้ทุกอย่างเลยนะคะลูกอ่ะเรามาดูในหนังสือหน้าสองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ มาดูเลยว่า เขาบอกว่าให้แทนสี่เหลี่ยมด้วยจำนวนที่ทำให้คำตอบทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาจะให้มา ตึ๊บ วงเล็บเก้าคูณกับสี่นะคะ วงเล็บปิดแล้วก็ลบด้วยยี่สิบแปดมีค่าเท่ากับว้าวสี่เหลี่ยมก็คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ลบด้วยยี่สิบแปดใช่ไหมลูก ทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูหน่อย ภายในวงเล็บเก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่คะเก้าสี่เอาท่องสูตรคูณแม่อะไรคะลูก ท่องสูตรคูณแม่เก้าเร็วเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหกอ่าก็จะได้สามสิบหกลบด้วยยี่สิบแปดนะคะ ข้อที่สอง สิบห้าหารด้วยวงเล็บเปิดห้าคูณด้วยสามและวงเล็บปิด ดังนั้นสิบห้าตัวนี้คือสิบห้าตัวนี้หารด้วยอะไรคะห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าเห็นไหมลูก ต่อไปข้อที่สามเอ๊ะ ครูเป๋าอยากให้ทำคำตอบด้วยอ่ะ ดีไหม เออเรามาเพิ่มคำตอบกันดีกว่านะคะเรามาเพิ่มคำตอบกันดีกว่านี่เลย ข้อนี้เลยสามสิบหกลบยี่สิบแปดได้เท่าไหร่ลูก สามสิบหกลบยี่สิบแปดได้เท่าไหร่คะ คำตอบได้เท่าไหร่ เอ้ยสามสิบหกลบยี่สิบแปดเอาเร็วหกลบแปดได้ไหมคะไม่ได้วิ่งไปยืมสามมาหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกลบแปดเหลือแปดใช่ไหมลูกสามถูกขอยืมไปหนึ่งเหลือสอง สองลบสองก็เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแปดนั่นเองนะคะส่วนข้อที่สองนี่ ส่วนข้อที่สองทำไมคะสิบห้าหารสิบห้า สิบห้าหารสิบห้าได้เท่าไหร่ลูก ไหนท่องสูตรคูณสิคะสิบห้า สิบห้าหนึ่ง สิบห้าเพราะฉะนั้นสิบห้าหารสิบห้าก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะเท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่ะ เราจะได้รู้คำตอบได้ไงคะนอกเหนือจากในหนังสือนะคะครูป๋าทำให้ทำให้เห็นทำไมลูกมากมากขึ้น มาดูข้อที่สามค่ะ วงเล็บสามคูณด้วยสี่แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็บวกด้วยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นสามคูณสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะสิบสอง สิบสองบวกกับหนึ่งร้อยได้เป็นเท่าไหร่คะอ่าหนึ่งสิบสิบสองเป็นหลักอะไรลูกหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะในขณะที่หนึ่งร้อยมีหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเพราะฉะนั้นหลักร้อยคงที่เราได้หลักสิบเพิ่มแล้วก็หลักหน่วยเพิ่มเห็นไหมลูกก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสอง ต่อไปข้อที่สี่ค่ะวงเล็บเปิดสามสิบหกหารด้วยเก้าแล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็นำไปคูณกับสามสิบ เพราะฉะนั้นสามสิบหกหารด้วยเก้าต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่เก้า เก้าคูณกับอะไรแล้วได้สามสิบหก เก้าคูณกับอะไรได้สามสิบหกคะอ่าเก้าสี่สามสิบหกนะคะเพราะฉะนั้นในวงเล็บนี้คำตอบก็คือสี่ สี่คูณหนึ่งร้อยสามสิบได้เท่าไหร่คะ หลักการง่ายๆเลยมีศูนย์กี่ตัวลูก มีศูนย์หนึ่งตัวใส่ศูนย์ไว้ก่อนสี่คูณสามได้เท่าไหร่คะสี่สามสิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมลูก ข้อที่ห้า สองร้อยลบด้วยวงเล็บเปิดห้าสิบคูณด้วยสองแล้วก็วงเล็บปิด ดังนั้นสองร้อยเป็นตัวหลักลบด้วยอะไรคะห้าสิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะมีศูนย์กี่ตัวมีศูนย์หนึ่งตัว สองคูณห้าได้สิบนะคะสองคูณห้าได้สิบอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะสองร้อยลบหนึ่งร้อย สองร้อยลบหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่คะ อ่าสองร้อยมีอยู่สองร้อยหักออกไปหนึ่งร้อยศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ศูนย์หลักสิบศูนย์หลักลบกับศูนย์หลักสิบศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์หลักร้อยสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นสองร้อยลบหนึ่งร้อยก็จะเหลือหนึ่งร้อยเท่านั้นเองโอ้โหง่ายมากเลยใช่ไหมลูก อ่ะต่อไปนะคะต่อไปมาดูข้อที่สอง ให้มาดูข้อที่สองนะคะ <clears throat> ให้หาผลลัพธ์ อ่าให้หาผลลัพธ์เฮ้ยมาเยอะแยะเลยมีวงเล็บเปิดหกคูณกับหกและวงเล็บปิดบวกด้วยสามสิบหกอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำเรามาลองทำกันดูก่อนนะคะหกคูณหกได้เท่าไหร่คะได้สามสิบหก สามสิบหกบวกกับเท่าไหร่ลูกสามสิบหก คำตอบสามสิบหกบวกสามสิบหกได้เท่าไหร่คะ เออสามสิบหก หกบวกหกวิ หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สองทดไว้หนึ่ง สามบวกสามเป็นหกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เห็นไหมคะคำตอบก็คือเจ็ดสิบสองนั่นเองอ่ะมาดูข้อที่สองค่ะ สี่สิบวงเล็บวงเล็บเปิดสี่สิบเก้าหารเจ็ดแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็คูณด้วยห้าเพราะฉะนั้นสี่สิบเก้าหารเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะแม่เจ็ด เจ็ดอะไรคะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะคะสี่สิบเก้าคูณกับอ่ะ ได้เจ็ด เจ็ดคูณกับห้าได้เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าเห็นไหมคะนี่ก็เป็นคำตอบ ข้อที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับยี่สิบแปดหารด้วยสี่ ยี่สิบแปดหารด้วยสี่ท่องสูตรคูณแม่อะไรลูก แม่สี่นะคะท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่คูณกับอะไรแล้วได้ยี่สิบแปด สี่คูณกับอะไรคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วบวกอีกเจ็ดนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นหลักหน่วยได้ เจ็ด สี่ ไม่มีใครบวกดึงลงมา หนึ่ง ไม่มีใครบวกดึงลงมา ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ อ่า แปดสิบเอ็ด ลบด้วย วงเล็บ เก้าคูณเก้า เก้า เก้า ได้เท่าไหร่ลูก แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น แปดสิบเอ็ด ลบ แปดสิบเอ็ด เหลือ ศูนย์ หมดเกลี้ยงบอแบนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า ภายในวงเล็บ เก้า คูณกับ หนึ่งร้อย มีศูนย์กี่ตัวคะ ง่ายๆ สองตัวใช่ไหมคะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เพราะฉะนั้นได้ เก้าร้อย บวกกับอีกเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย อ่ะ คำตอบได้เท่าไหร่คะ ศูนย์หลักหน่วยบวกกันได้ศูนย์ ศูนย์หลักสิบบวกกันได้ศูนย์ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ หนึ่งพัน นะคะ ข้อนี้ก็จะได้ หนึ่งพัน เมื่อมีหลักพันอย่าลืมนะคะ นับหน่วยสิบร้อยและใส่เครื่องหมายลูกน้ำหรือคอมมาลงไปนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อข้อหกนะคะ เก้าสิบหก ลบด้วยเท่าไหร่คะ สี่สิบแปด หารด้วยแปด เพราะฉะนั้นท่องสูตรคูณแม่แปด แปดคูณกับอะไรแล้วได้ สี่สิบแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด ดังนั้น เก้าสิบหก ลบหก หก หก ลบหก เหลือ ศูนย์ เก้า มีคนลบด้วยไหมคะ ไม่มี ไม่มีดึงลงมา ข้อนี้ก็จะตอบ เก้าสิบ นี่ เป็นยังไงลูกง่ายไหมคะ ง่ายเลยนะคะ ง่ายเลย เราแค่ทำไมลูกทำตามขั้นตอนนะคะ ทำตามขั้นตอน ใจเย็นๆ อ่า ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆพิจารณา ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะ มาดูข้อที่สามกับข้อที่สี่ ข้อที่สามเขาบอกว่าให้พิจารณาว่าถูกหรือผิด อ่ะ ถ้าเกิดถูกทำไมคะ ใส่เครื่องหมายถูกนะลูก แต่ถ้าเกิดผิดก็ใส่เครื่องหมายผิดลงไป ข้อที่หนึ่ง สองบวกสาม บวกหนึ่งเท่ากับหก ถูกหรือผิด อ่ะ ยังไม่ต้องรีบตอบทำไมคะ สองบวกสามได้ห้าใช่ไหมลูก ห้าบวกหนึ่งได้หก เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมคะ ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ถูกต้องก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป หนึ่งนะลูก เดี๋ยวครูป๋าเติมสีให้ก่อนนะคะนี่อ่ะก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะปึ๊บข้อที่สอง ห้าลบภายในวงเล็บสี่หารสองเท่ากับสี่อ่ะเพราะฉะนั้นเอ๊ะถูกหรือผิดนะมาทำก่อนสี่หารสอง สี่หารสองได้เท่าไหร่คะ สี่หารสองได้เท่าไหร่ลูก สองคูณกับอะไรได้สี่ สองคูณสองได้สี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือสองถูกไหมลูกข้อนี้ก็คือสองอ่ะเดี๋ยวครูป๋าใส่ตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นห้าลบสองได้เท่ากับสี่ไหมคะ ใช่ไหมลูกห้าลบสองเท่ากับสี่ไหมไม่ใช่ดังนั้นข้อนี้ทำไมคะ ผิดนะจ๊ะข้อนี้ผิดก็ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปนะคะใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปอ่ะง่ายแล้วใช่ไหมลูกมาดูข้อต่อไปนะคะสี่สิบหกลบหนึ่งลบสี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ สี่สิบหกลบหนึ่ง สี่สิบหกหักออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะหกลบหนึ่งเหลือ ห้า สี่ไม่มีคนลบด้วยก็ดึงลงมาก็กลายเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าลบสี่สิบห้าเป็น ศูนย์ถูกหรือผิดคะถูกต้องนะคะสี่สิบห้าลบสี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ถูกต้องอ่ะมาดูข้อนี้ข้อที่สี่ วงเล็บสามคูณสี่หารด้วยสิบสอง สามคูณสี่ได้เท่าไหร่ อ่าเราทำในวงเล็บก่อนนะคะ ปึ๊บสามคูณสี่ได้เท่าไหร่ลูก สามคูณสี่ได้สิบสองใช่ไหมลูกสิบสองหารสิบสองได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ สิบสองหารสิบสองได้ยี่สิบสี่ไหมลูกไม่ใช่ข้อนี้ผิดนะคะสิบสองหารสิบสองจะได้แค่หนึ่งเท่านั้นเพราะตัวเองหารตัวเองนะคะตัวเองหารตัวเอง อ้าวต่อไปนะคะข้อที่ห้า เก้าลบด้วยวงเล็บเปิดเจ็ดสิบสองหารเก้าเท่าอ่ะแล้วก็วงเล็บปิดเท่ากับศูนย์เอาละสิเรามาดูนะคะเขาบอกให้ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะเจ็ดสิบสองหารด้วยเก้าคำตอบคือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ท่องสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่เก้า เก้าคูณกับอะไรแล้วได้เจ็ดสิบสองคะ เก้าคูณกับอะไรได้เจ็ดสิบสองลูก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้เท่ากับแปดดังนั้นทำไมคะเก้าลบแปดได้ศูนย์ไหมคะ มีอยู่เก้าหักออกไปแปดไม่ใช่ข้อนี้ต้องไม่ใช่ศูนย์เพราะฉะนั้น คำตอบข้อนี้ผิดนะคะคำตอบข้อนี้ผิดค่ะส่วนข้อที่หก สี่สิบแปดบวกวงเล็บเปิดหกคูณด้วยแปด วงเล็บ ภายในวงเล็บหกคูณแปดได้เท่าไหร่ลูก ท่องสูตรคูณเร็วหกแปดเท่าไหร่คะ หกแปดสี่สิบแปดเห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นสี่สิบแปดบวกสี่สิบแปดได้เท่าไหร่คะแปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หกทดไว้หนึ่งสี่บวกสี่เป็นแปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้าดังนั้นคำตอบข้อนี้ทำไมคะเก้าสิบหกเป็นคำตอบที่ถูกต้องเห็นไหมลูกอ่านี่วิธีการง่ายๆเลยนะคะ อีกหนึ่งข้อค่ะอีกหนึ่งข้อใหญ่อันนี้ง่ายมากลูกจำได้ไหมคะเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอ่าสัญลักษณ์ปากแหลมแหลมปากแหลมแหลมนะคะอ่ะปากกว้างๆหางแหลมแหลม ถ้าปากกว้างหันไปทางไหนแสดงว่าทางฝั่งนั้นมีค่าเป็นอย่างไรคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าอ้าปากจระเข้อ้าปากกว้างไปหาใคร อ่าถ้าจระเข้อ้าปากกว้างไปหาใครแสดงว่าฝั่งนั้นทำไมคะมีค่ามากกว่านะคะอ่ะเราลองมาดูข้อนี้นะคะเราลองมาช่วยกันทำ สามคูณสองได้เท่าไหร่ลูก สามคูณสองได้เท่าไหร่คะ สามคูณสองได้หกใช่ไหมลูกอ่าสามคูณสองได้หกเพราะฉะนั้นสี่บวกหกสี่บวกหกได้เท่าไหร่คะปึ๊บ ทำตัวเลขตัวนี้ให้ดูนะคะสี่บวกหกได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบถูกไหมคะสี่บวกหกได้สิบ กับข้อนี้สามคูณสองได้ หกเช่นเดียวกันบวกกับอีกสี่ หกบวกสี่ได้สิบดังนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรลูกมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่าข้อนี้ก็ตอบเท่ากับนะคะเท่ากับเป็นข้อที่ถูกต้องอ่ะใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปอ่ะลูกก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับลงไปได้นะคะ มาดูข้อที่สอง เขาบอกว่าวงเล็บหกคูณหนึ่ง ปิดวงเล็บปิดแล้วก็ลบหก แล้วก็เป็นให้ตัวเลือกว่าเราจะเลือกมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมีค่าเท่ากับหนึ่ง หกคูณหนึ่งได้หก หกลบหก หกลบหกทำไมคะ ได้ทำไมลูกได้ศูนย์ถูกไหมลูกดังนั้นได้ศูนย์เนี่ยจะมีค่าเป็นยังไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ศูนย์มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก อ่าศูนย์มีค่าเป็นน้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นจระเข้ต้องทำไมคะหันปากไปหาหนึ่งใช่ไหมลูกอ่าหันหางไปหาเลขตรงนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบข้อนี้มา ข้อที่สามค่ะเรามาดูข้อที่สาม ห้าสิบหกหารด้วยเจ็ด ห้าสิบหกหารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณกับอะไรแล้วได้ห้าสิบหกอ่ะท่องสูตรคูณค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหกใช่ไหมลูก เจ็ดแปดห้าสิบหก ตรงนี้จะได้แปด ใส่เลขตรงนี้ให้นะคะ เห็นไหมลูก ตรงนี้จะได้แปด แปดคูณกับหนึ่งก็ได้แปด แต่เขาบอกว่า อ้าว ฝั่งนี้ได้สามบวกสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด ดังนั้นแปดกับเจ็ด อะไรมากกว่าลูก อ่า อะไรมากกว่าคะ แปดมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องหันทำไมลูก ปากจระเข้ไปทางแปดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงมาตรงนี้เลย ใส่สัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ ง่ายๆเลยนะคะ เอาอีกสองข้อค่ะ ข้อที่สี่ สองบวกด้วยสี่คูณกับสอง สี่คูณกับสองในวงเล็บทำออกมาได้เท่าไหร่ลูก สี่คูณสองได้เท่าไหร่คะ อ่า สี่คูณสองได้เท่ากับแปดนะคะ สี่คูณสองได้เท่ากับแปด สองบวกแปดได้เท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สองบวกกับแปดได้เป็นสิบนะคะ สองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบอ่า เอ๊ะ แล้วมาดูฝั่งนี้สิคะ ฝั่งนี้ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบอ่า หนึ่งร้อยบวกยี่สิบเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมคะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า แล้วด้านนี้หนึ่งร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ลูก เหลือสิบเท่ากันใช่ไหมคะ ก็จะเหลือสิบเท่ากัน ดังนั้นฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือมีค่าเป็นยังไงคะ เท่ากันนะคะ มีค่าเท่ากัน เราก็สามารถใส่ตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ลงมาได้นะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงมาตรงด้านนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ง่ายมากเลย อ้าว ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย วงเล็บสามคูณสามหารด้วยเก้า วงเล็บสามคูณสาม สามคูณสามได้เท่าไหร่ลูก สามคูณสามได้เท่าไหร่คะ สามคูณสามได้เก้า เก้าหารเก้าได้เท่าไหร่คะ ตัวเองหารตัวเอง เก้าหารเก้าได้ ได้หนึ่งใช่ไหมลูก อ่า เก้าหารเก้าได้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะได้หนึ่ง ในขณะที่ฝั่งขวามือนะคะ สองคูณสามได้เท่าไหร่ลูก สองคูณสามได้หกนะคะ สองคูณสามได้หก เจ็ดลบหก เจ็ดลบหกได้เท่าไหร่คะ เจ็ดลบหกก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหมลูก ดังนั้นข้อนี้ทั้งสองฝั่งมีค่าเป็นอย่างไรคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่า ข้อนี้คำตอบก็คือเท่ากับนั่นเองนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปด้านนี้ นี่ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ในหนังสือหน้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง เด็กๆทำได้สบายเลยใช่ไหมลูก อ่า คุณครูพาทำแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาอีกแล้ว อู้ ทำไมคณิตศาสตร์ของเราหมดเวลาไวจังเลยเนี่ย ฮะ สงสัยเดี๋ยวต้องบอกว่าขอเวลาเพิ่ม ต่อเวลา ทดเวลาบาดเจ็บดีไหมคะ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ คาบนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ